เดี๋ยวเสกให้ละไม่ต้องทำโยเยเดี๋ยว
ช่วยมั้งดิ
นี่สักแก้ว
นี่เห็นไหมพวกผู้ชายชอบใช้กำลังแต่ว่าเราต้องใช้สมองอยากได้อะไรนะ request เลย ลอง เฮ้ยร้อนจังเลยอ่ะหิวน้ำอ่ะโอ้ยนี่เล่นใหญ่ๆไม่เป็นหรอโปรโมชั่นมันไม่กี่เดือนน่ะมั่นใจหน่อยดี ใหญ่ๆอ่ะ อยากกินน้ำจังเลยโอ้ยร้อนร้อน โอ้
ไปหยิบน้ำให้อาหน่อย
ครับคุณอาราตี
นี่เธอเห็นไหมแม่เธอยังทำได้เลยเธอก็ต้องทำได้ดิเอาแบบใหญ่ๆอ่ะใหญ่ๆรัชดาลัยเลยอ่ะรัชดาลัยเลย หิวน้ำจังเลยขอน้ำหน่อยได้ไหม นี่ ฉันเล่นบัตร500ยังเห็นเลยเนี่ยทำไมพี่โจ๊กเมินฉันอย่างเงี้ย
แกว่าน้องวิงเป็นง่อยเปล่าวะฮะลองเรียกน้ำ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 นี่น้ำคงมาหรอกนะจะบอกให้
ด่าลูกฉันหรือเปล่า
พ่อแม่ตามใจเขานี่
ทำให้ป้าป๋าโดนด่า
นี่ โอ้ยเธอใจเย็นๆบางทีพี่โจ๊กอาจจะโง่จริงก็ได้อะถ้างั้นลองใหม่เอาแบบว่าใหญ่กว่าเดิมลอง detail ไปเลยเยอะๆลึกๆเยอะๆใหญ่ๆมากๆ เอาแบบซิดนีย์โอเปร่าไปเลย ได้ยินไหม หิวน้ำจังเลยขอน้ำหน่อยใส่น้ำแข็งด้วย8ก้อนได้ไหม ได้ยินไหม ได้ยินไหม
ได้ยินแล้ว แต่มีขาไหม เฮ้ย หยิบ เอ
นี่มาก็ลอกก็ติดฉันในที่ทำงานแบบนี้ได้ยังไงฮะ
ก็ลอกก็ติดโอ้ใช้ศัพท์อย่างเงี้ย จีนเขินนะดิ
เขินบ้าเขินบอเลยล่ะฉันไม่อยากให้คนอื่นเขารู้
อ๋อ ก็เลยผลักผมเข้ามาในห้องนี้เราจะได้อยู่กันสองคนใช่ไหมครับ
นี่ เลิกทำเป็นเล่นแล้วหัดเข้าใจฉันบ้างได้ไหม
โอ้อะไรอ่ะคุณจีนพอผมไม่เข้าใจก็หาว่าผมโง่แต่พอผมเข้าใจก็อย่างนั้นอย่างนี้อะไรเนี่ยผมงงไปหมดแล้ว
นายเข้าใจว่าอะไร
ก็เข้าใจว่า คุณจีนยอมคบกับผมไง
ก็ใช่แต่ว่ามันก็ ไม่ต้องประจับประเจ้อนี่
เจิดประเจ้อยังไงอะครับ
ก็แบบคบกันเงียบๆไม่ต้องบอกใครอะไรแบบเนี้ย
แล้วคบกันเงียบๆเขาทำกันยังไงอะครับ
คุณจีนค่ะคุณสมเด็จลูกค้าที่นัดไว้มาแล้วนะคะ
เดี๋ยวออกไป
อย่านานนะคะ
เห็นไหมว่าแค่นี้ยังแซวกันไม่รู้จะแซวยังไงอะ ในไตถ้านายอยากทำข้างนอกเนี่ยนะอยากทำอะไรก็ได้อยากจะเอาใจฉันยังไงก็ได้นะแต่ไม่ใช่ที่ทำงานฉันจะควบคุมลูกน้องยังไงหวังว่าจะเข้าใจนะ
โอเคได้เลย ก็ ทำยังไงก็ได้แต่ต้องไม่เสียงาน
ป้าป๋าเคยสอนใช่ไหมว่าอย่าเอาแต่ใจตัวอยากได้อะไรต้องทำเองอยู่บ้านเดียวกันต้องช่วยเหลือกันไม่มีใครใช้ใคร ทำไมต้องให้เขาด่ามาถึงป้าป๋าด้วย
ป้าป๋า วิงก็แค่อยากมีคนเอาใจวิงแค่หิวน้ำวิงผิดตรงไหนอะ
โอ้ยวิ่งลูกวิ่งไม่ผิดหรอกหิวน้ำใช่ไหมลูกอุ้ยนี่เสียงหนูดังไปถึงปากซอยเนี่ยเอานี่กินลูกป้าป้อนให้
เดี๋ยวแบบป้าชีไม่เข้าใจอะค่ะคือ
นี่ไงก็ทำแบบนี้ไงก็เลยเคยตัวแบบนี้แหละ คุณจัดการ
ได้ค่ะ พี่ชีคะคืออย่างนี้ค่ะพี่ชีไม่เข้าใจจริงๆยีวิงแม่แกไม่ชอบกินน้ำเหลือจากใครลูกวิงเดี๋ยวแม่ไปเอาขวดใหม่มาให้นะลูกนะ
นิสัยเหมือนกันหมดเลยอ่ะนี่แบบนี้ไงวิ่งถึงได้เสียคนล่ะ
เดี๋ยวนะคะคุณน้าค่ะคุณป้าค่ะเดี๋ยวแอปขอเคลียร์นิดนึงนะคะคือปัญหามันไม่ได้อยู่ที่น้ำเนี้ยค่ะมันอยู่ที่คนอะ
ปัญหามันอยู่ที่คนและคนคนนั้นก็คือวิ้งถูกตามใจจนเสียคน
เดี๋ยวก่อน นายว่าใครทำให้ยีวิ่งเสียคนไม่ทราบยะ
ใจเย็นก่อนนะครับคุณป้าครับอย่าทะเลาะกันเลยนะครับยิ่งทะเลาะยิ่งมีปัญหานะครับคุณป้า
โอ้ยไม่สน ไม่สน คุณ เมื่อก่อนเนี้ยไม่ว่าฉันจะทำอะไรอ่ะคุณไม่เห็นเคยว่าอะไรเลย
ใช่
แต่เดี๋ยวนี้อะไรนิดอะไรหน่อยก็ว่าผิดทั้งนั้นเลยมันมีปัญหาอะไรนักหนา
นี่ไง ปัญหาอยู่นี่ไง
วิ่งแล้วเหรอ
ไม่จริง ผู้หญิงนะเขาก็ต้องการการเอาอกเอาใจทั้งนั้นแหละเพราะว่ามันแสดงออกซึ่งความรักคนรักกันมันก็ต้องเอาอกเอาใจกันสิ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ หรือว่าที่ผ่านมา ที่คุณไม่อยากเอาอกเอาใจฉันน่ะคุณก็เลยคิดว่ามันมีปัญหาใช่ไหมใช่ไหม
โอ้ เปล่า
พลตีมันนี่เนี่ยเพราะลูกถึงได้เป็นแบบนี้ พลตีพลตีพลตี
นี่วิ้งเห็นปะพ่อแม่ไม่อยู่สักคนแล้วอะอยากได้อะไรนะ request เลยเต็มที่เลย
request เลยเหรอ
ทีนี้นี่จ๊อก จ๊อก จ๊อกอ้าวจ๊อกจ๊อก ไปไหนแล้วอะ
สวัสดีค่ะคุณสมเด็จค่ะ ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวยังไงเชิญเข้าไปคุยในห้องนะคะเพราะว่าเดี๋ยวคุณไตเขาจะ present งานให้ดูค่ะนะคะเชิญเข้าไปในห้อง
คุณสมเด็จสวัสดีครับผมสวัสดีครับแหม มาเหนื่อยๆนะครับผมพี่ยุน
ค่ะ
น้ำเย็น
เย็นเจี๊ยบเย็นเจี๊ยบค่ะนี่ค่ะ
โอ้โห เย็นเย็นนะ นี่ครับคุณสมเด็จครับ ครับผม ฝากให้คุณจีนด้วยนะครับ ใครมีลูกอมมั้งฮะลูกอมลูกอม
มีค่ะมีค่ะ
ขอบคุณมากเลย จุ๊บจุ๊บจุ๊บอยู่อย่างนั้น อันนี้ครับคุณสมเด็จครับ
ดีครับอยากชุ่มคออยู่พอดี
ฝากให้คุณจีนชุ่มด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณสมเด็จครับ เรียนเชิญทางนี้นิดนึงครับ เดี๋ยวนะฮะ วันนี้คุณสมเด็จแต่งตัวดีดีนะครับดีมากเลยครับดูสิครับวิธีการเย็บของเสื้อดูเนียบสมกับเป็นผู้บริหารนะครับ เหมือนคุณจีนเป๊ะเลย
ขอบคุณนะครับ
ใจ
ครับครับ คุณสมเด็จครับ โอ้โห คุณสมเด็จ คุณนี่แบบฟิตปังเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวครับ ออกกำลังกายที่เดียวคุณจีนป่ะครับเนี่ยหุ่นถึงดีดีอ่ะ
มันจะดีเหรอครับ
เจ๊
แบบ
คุณไทยจีบคุณจีนชัวร์ปะเนี่ยเจ้าใจกับลูกค้าแบบเนี้ยแอปปะเนี่ย
ไม่รู้ รู้แต่ว่า ถ้าตอนนี้ฉันเป็นคุณสมเด็จนะฉันคง
คุณสมเด็จครับ โทษนะฮะ ปากดูซีดๆไปนะครับ ผมว่าเติมปากนิดนึงก็จะดีนะครับ
โอ๊ย พอแล้วครับ ผมอ่ะมีลูกมีเมียแล้วนะครับ แล้วอีกอย่างผมไม่ชอบไม้ป่าเดียวกัน เข้าใจไหมครับ
โอ้ครับ ขอโทษครับ
ขอโทษนะคะในไต ไปเป็นบ้าอะไรฮะ ไป present งานได้แล้ว
ก็ ไม่อยาก
อะไรเข้าไป คุณสมเด็จคะเดี๋ยวเชิญเข้าไปในห้องเลยนะคะ ไปคุยงานให้รู้เรื่องนะใครจะบอกอะไรไม่รู้เรื่อง เรื่องเลย
ข้าวเหนียวมะม่วงเหรอ เฮ้ย นี่แกจะซื้อมาขุนให้อ้วนแล้วก็เขี่ยทิ้งเงี้ยเหรอ นี่ ไอ้โจ๊กเละซื้อข้าวเหนียวมะม่วงมาให้ฉันทำไมฮะไม่เอาไม่กิน
โอ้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 วิ้งวิ้งเสกให้เธอมาปิ๊งปิ๊ง